คุณผู้ชมคะเราไปดูอีกประเด็นหนึ่งนะคะซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่ารายการเราเกาะติดเรื่องนี้มาอย่างยาวนานนะคะหลังจากเรื่องของการคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะหลังจากที่มีการใช้เวลาในการพิจารณากันต่อเนื่องกว่า สี่ เดือนนะคะขณะนี้ค่ะก็พิจารณาครบไปทั้ง สามสิบห้า มาตราแล้วแต่ว่ายังมีประเด็นสำคัญที่จะต้องจับตานั่นก็คือเรื่องของพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตชาติพันธุ์ค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะประธานกรรมาธิการเองก็ออกมายืนยันเลยนะคะว่าอาจจะต้องมีการดูในรายละเอียดของเรื่องนี้รวมไปถึงจะต้องพิจารณาพรบฉบับนี้ให้แล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ปิยรัตน์ ติยภัยรัตน์ สสจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบฉบับนี้บอกว่าการพิจารณาที่ผ่านมาเป็นไปอย่างเข้มข้นค่ะล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาใช้เวลาพิจารณาอย่างยาวนานเพราะว่าเป็นร่างกฎหมายฉบับแรกของไทยในการคุ้มครองสิทธิและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งประเทศซึ่งมีอยู่ราวๆ หกสิบ กลุ่มจึงต้องมีความละเอียดและรอบคอบ แม้จะพิจารณาครบทั้ง สามสิบห้า มาตราแล้วนะคะแต่ก็ยังมีบางประเด็นที่ยังไม่ได้ข้อสรุปโดยเฉพาะเนื้อหาในหมวด ห้า เรื่องพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์มาตรา ยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญแต่ยังมีข้อกังวลจากหลายหน่วยงานเพราะพื้นที่ทำกินที่อยู่อาศัยกลุ่มชาติพันธุ์อยู่ในเขตป่าบางส่วนอาจจะส่งผลกระทบกับพรบฉบับอื่นๆหรือไม่จึงต้องมีการประชุมเพื่อพิจารณาร่วมกันอีกครั้งโดยขอให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลว่าในหมวดของพื้นที่คุ้มครองหรือว่าในหมวดอื่นจะไปกระทบกับกฎหมายอื่นหรือไม่อย่างไร
การที่ทำร่างพรบฉบับนี้ขึ้นมาเนี่ยบางทีบางส่วนบางอย่างมันยังไปกระทบกับพรบฉบับอื่นๆเราเลยต้องกลับมารีวิวว่าในในหมวดของพื้นที่คุ้มครองหรือว่าในในหมวดอื่นที่มีความ overrule หรือว่ามีความเกี่ยวข้องหรือไปกระทบกับเขาเนี่ยเราจะต้องคิดในในเรื่องของรายละเอียดค่อนข้างที่จะค่อนข้างเยอะแล้วเราณวันนี้ค่ะเราเชิญหน่วยงานหกเจ็ดหน่วยงานเข้ามาเพื่อขอความคิดเห็นแล้วก็อยากให้เขาได้คอมเมนต์หรือว่าให้ข้อเสนอแนะเราอะค่ะ
ประธานกรรมาธิการวิสามัญยังย้ำค่ะว่าร่างกฎหมายฉบับนี้จะเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกกลุ่มชาติพันธุ์ในไทยมีความเท่าเทียมเพราะต้องยอมรับว่าแม้ทุกคนในไทยจะมีสิทธิสวัสดิการทุกอย่างแต่ในความเป็นจริงกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางยังเข้าไม่ถึงสิทธิที่ควรได้รับเพราะมีบางอย่างมาขวางกั้นทำให้ไม่สามารถเข้าถึงสิทธิที่ควรได้รับ ดังนั้นร่างพรบฉบับนี้จะเป็นการส่งเสริมให้เข้าถึงสิทธิและทรัพยากรต่างๆที่กลุ่มชาติพันธุ์สมควรได้รับรวมถึงการสร้างความเข้าใจลดอคติการคุ้มครองจากการดูถูกเหยียดหยามดูหมิ่นเกลียดชังต่างๆด้วย ประธานกรรมาธิการวิสามัญระบุว่าแม้จะยังมีข้อจำกัดอีกหลายอย่างที่อาจจะยังไม่สามารถระบุไว้ในกฎหมายฉบับนี้ได้แต่ถือเป็นก้าวสำคัญที่จะทำให้กลุ่มชาติพันธุ์มีตัวตนในสายตาของคนในสังคมอย่างเท่าเทียมกัน มีการส่งเสริมโดยยกความโดดเด่นของชาติพันธุ์เชื่อมโยงกับเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเป็นนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลให้เห็นคุณค่าวิถีชีวิตอัตลักษณ์การทำเกษตรกรรมรวมถึงประเพณีภาษาและการท่องเที่ยววิถีชุมชนค่ะ ทำไมมาตรา ยี่สิบเจ็ด ที่พูดถึงเรื่องการคุ้มครองวิถีชีวิตชาติพันธุ์นั้นถึงได้สำคัญนะคะ เพราะว่าต้องบอกว่าเรื่องที่ทำกินเรื่องทุนทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์เป็นเรื่องที่พวกเขาผลักดันต่อสู้มาอย่างยาวนานค่ะ วันนี้นะคะรายการของเราประมวลให้เห็นค่ะว่าสิ่งที่จะทำให้ก้าวแรกของกลุ่มชาติพันธุ์ที่จะพูดถึงความมั่นคงและการยกระดับในศักยภาพอื่นๆเป็นทุนทางชีวิตของพวกเขาได้นั้นเป็นอย่างไร ติดตามจากรายงานของคุณทัศนีประกอบบุญค่ะ
สถานการณ์ความไม่มั่นคงในชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศไทยที่มีอยู่กว่า หกสิบ กลุ่ม ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ทับซ้อนและเกิดข้อพิพาทกับหน่วยงานรัฐ เช่นกรณีประกาศเขตอุทยานครอบทับชุมชน ขณะที่บางส่วนอยู่ในพื้นที่ทับซ้อนกับเอกชน โดยเฉพาะพื้นที่ส่งเสริมการท่องเที่ยว ที่ทำให้ที่ดินมีราคาสูง เกิดการแย่งชิงพื้นที่ นอกจากส่งผลกระทบต่อสิทธิที่ดินทำกินที่อยู่อาศัย ยังกระทบต่อการดำรงวิถีชีวิตทุนศักยภาพทางวัฒนธรรมที่หลากหลาย ที่กำลังค่อยๆถูกกลืนหรือเลือนหายไป ยังส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตการเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานต่างๆ ทั้งการศึกษา การรักษาพยาบาล ไปจนถึงสาธารณูปโภคที่จำเป็นต่างๆ แนวคิดและหลักการสำคัญเรื่องเขตวัฒนธรรมพิเศษ ซึ่งภายหลังใช้เป็นพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ ด้วยมติคณะรัฐมนตรี สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสามแนวนโยบายในการฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวเล และมติคณะรัฐมนตรี สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แนวนโยบายในการฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยง จึงเป็นหลักสำคัญที่หวังให้เข้ามาแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่ส่งผลกระทบต่อกลุ่มชาติพันธุ์ โดยปัจจุบันนำร่องไปแล้ว ยี่สิบสาม แห่ง การได้มีส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากรในพื้นที่ร่วมกับภาครัฐที่เกี่ยวข้อง และสามารถดำรงวิถีชีวิต ภูมิปัญญา บนฐานศักยภาพทุนทางวัฒนธรรม เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตในมิติต่างๆ และเป็นกำลังส่วนร่วมสำคัญในการพัฒนาประเทศ
มีกลไกแบบนี้มีข้อตกลงชัดเจนหน่วยงานรัฐทำความตกลงชัดเจนเขาก็มีความมั่นใจออกเขาอยู่ได้อยู่ได้ภายใต้กรอบที่ตกลงร่วมกันด้วยนะว่าทำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างและเมื่อเขาเห็นกรอบแบบนี้มันมีมาตรฐานชัดเจนแล้วเนี่ยเขาจะสามารถใช้กลไกแบบนี้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขาได้ใช้ทุนทางวัฒนธรรมในการที่จะมาต่อยอดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ซึ่งอันนี้มันก็ทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นเศรษฐกิจกับประเทศก็ดีขึ้นแล้วก็ความขัดแย้งในประเทศก็ลดลงและผมคิดว่าอันนี้มันเป็นคือต้องเข้าต้องทำความเข้าใจว่ามันเป็นมาตรการในการจะนำไปสู่การแก้ปัญหาที่มันสะสมซับซ้อนมาอยู่ตลอดที่ผ่านมาก็จะนำไปสู่กลไกการการแก้ไขที่มันเป็นรูปเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นมีส่วนร่วมมากขึ้นแล้วก็เกิดประโยชน์จากหลายๆฝ่าย
แต่เนื่องจากมติครม.เป็นเพียงแนวปฏิบัติไม่เกิดประโยชน์ในเชิงข้อบังคับ การนำร่องพื้นที่คุ้มครองทั้ง ยี่สิบสาม แห่ง ซึ่งเป็นการทดลองทำอาจขัดกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง เช่นพรบอุทยานแห่งชาติ พรบป่าไม้ พรบที่ดิน จึงเป็นข้อจำกัดในการปฏิบัติของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การยกระดับเป็นกฎหมายเพื่อให้หน่วยงานต่างๆ มีกลไกชัดเจนในการเดินหน้าร่วมคุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์จึงสำคัญ
จริงๆแล้วผมคิดว่าในระดับปฏิบัติการเนี่ยที่เราลองไปทำทดลองทำพื้นที่เนี่ยเราจะเห็นว่าในหลายๆพื้นที่เจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็เห็นด้วยกับไอ้กลไกแบบนี้แต่เขาไม่มีไม่มีช่องไหนเลยที่เขาจะทำได้ ไม่มีกลไกไหนเลยจะทำได้เพราะฉะนั้นกฎหมายมันเป็นกลไกเป็นการเปิด เปิดพื้นที่ให้มีการคุยกันระหว่างหน่วยงานของรัฐและก็ชุมชนมาคุยกันซึ่งผมคิดว่าอันนี้มันคือทางออกและมันจะแก้ปัญหาทั้งแก้ปัญหาของภาคประชาชนเองและแก้ปัญหาของเจ้าหน้าที่รัฐที่จะมีความสบายใจมากขึ้นว่าอ๋อฉันทำแบบนี้แล้วไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นมาตรการที่โอเคมีกฎหมายรับรองอยู่ แล้วก็ชุมชนได้ประโยชน์เจ้าหน้าที่ก็จะได้ประโยชน์ในแง่ของการมีความคล่องตัวในการดำเนินงานมากขึ้นเนาะ
การเดินหน้าพิจารณาร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ในชั้นกรรมาธิการจะแล้วเสร็จในเดือนสิงหาคมนี้ ตามกระบวนการอาจจะอีกยาวไกล แต่ก็ถือเป็นก้าวสำคัญที่กำลังรุดหน้าไปสู่ความหวังที่ประเทศไทยจะมีกฎหมายชาติพันธุ์ฉบับแรก และเดินหน้าในการคุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ให้เข้าถึงโอกาสและสิทธิต่างๆที่เท่าเทียม ทัศนีประกอบบุญ ThaiPBS รายงาน